นายจิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สามซึ่งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษนครปฐมจัดฝึกอบรมขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในสิริบูรพาธรรมสถานเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นการส่งเสริมให้พระสงฆ์และสามเณรซึ่งเป็นศาสนาทายาทได้เรียนรู้วิถีแห่งการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนมีความรู้ความเข้าใจตลอดจนเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามหลักสติปัฏฐานสูตรสามารถนำไปเผยแผ่และนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องโดยครั้งนี้มีพระสงฆ์ที่ผ่านการฝึกอบรมจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด รูป ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเงินสนับสนุนโครงการฝึกอบรมนี้ผ่านโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้พระสงฆ์และสามเณรได้ศึกษาเล่าเรียนและเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบไป